อยู่ในอารมณ์อันเดียว จะไม่ได้มรรคผลนิพพานฌานสมาธิสมาบัติเห็นภูตผีปีศาจเทพบุตรเทวดาอินทร์พรหม มีฤทธาปาฏิหาริย์อะไรก็ช่างมันเถอะ สมาธิคือต้องการให้จิตรวมอยู่ในที่เดียว สงบรวบรวมใจให้มันรวมอยู่ อยู่ในจุดเดียว เราเข้าใจอย่างนี้แล้วเราก็พยายาม สำรวมในจุดเดียว เมื่อจิตของเราตั้งมั่นในจุดเดียวเรียกว่า สมาธิเข้าถึงกับที่ ถึงแม้จะมีอาการวับวับแวบๆหรือมีการส่งสายบ้างเล็กๆน้อยๆก็พยายามจะดึงเข้ามา อยู่ในจุดเดียวพยายามที่ชำระ ให้หมดสิ้นไป มีจุดมุ่งมั่นอยู่ในจุดเดียวอย่างนี้ เรียกว่าสมาธิเข้าถึงกับที่ พิจารณาดูสมาธิของตนอยู่ในขั้นไหน ถ้าหากว่าเราพยายามทำอยู่เช่นนั้น กับที่นั่นแหละมันเป็นเรื่องหล่อเลี้ยงแกน พยายามทำจนเกิดพลัง แข็งแกร่งและกล้าหาญ จนกระทั่งวาง พุทโธ หรืออานาปานสติอะไรก็ตามอานาปานสติอะไรก็ตาม แต่ยุบหนอพองหนอก็ตาม ทิ้งเสีย หายวุบไปเลย